เออมาเ
เนี่ยสามดาวนะ
สามดาว
เออตั้งใจฝึกนะลูกเดี๋ยวได้ได้เป็นห้าดาวแล้วจะได้เป็นไก่ย่างแล้วล่ะ
เอ้ยเออเออเออ
เออเป็นไก่ย่างนะ
เออ
อย่าไปเล่นนะกับผู้บังคับบัญชา
เอ อ
เออตบหน้ามึง
เออไอ้
ทำไง
อืม
ยิงปืนเออยิงปืน
อืม
อ๋อเป็นทหาร
ที่
อืม
<laughs> อยากยิงปืนยิงปืน
อะไรอะไร
เอาเลยยิงเลย
อือ
เออ
โอ
ทหาร้ เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทหารต้องยิงปืนด้วยเออเป็นไง
เออนี่ครับ เราพกจุดสองห้อย
อ๋อ
นี่เอาเลยครับ
มามาแล้ว
ด้วยความเงียบนั้น กองทหารพัน ชักปืนขึ้นประทับ แล้วเขาก็เล็งไปเล็งไปเมื่อได้เป้าหมายแล้วเขาจึงยิง
เป๊ะ
อุ้ย ว่าไอ้หนู
เอ
ไม่ได้ไม่
เอ้ยยิงไป
ไม่ได้
เออไหนไหน
ไม่ได้
ไอ้หนูยิงยังไงแม่เลยนั่งอย่างนี้เลยลูก
อู โอ้
แม่เขาโดนยุงกัด
เอ้ยไงอูเลย
มันไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาเลย
ไอ้หนูปืนน่ะมันไม่ได้ดังอย่างนั้นปืนมันดังปัง
เออ ปัง
ปัง
นี่เนี่ยไอ้หนูชักปืนมาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เอาประทับยิง ปัง
เออปัง
เออปัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออเอาเอาอีกกระบอกหนึ่งมาอีกกระบอกเมื่อกี้ใช่ไม่ได้ลูก
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้
ไม่ได้
เออ
เอาไอ้เอาไอ้
ไม่ได้
ไม่อะอันนี้เอาปืนนี้
อ่ะ
อ่ะ
โอ้โห หมายทำไมมันเล็กจังเรา
เฮ้ย
โอ้โห
เล็ก
แม่งไร้ค่าเลยกู
เอาอันใหญ่ๆหน่อยเด้อเอออันใหญ่ๆนี่เออต้องเอาของมันเนี่ย
เอ้ย
โห
โอ้โห
ใหญ่ๆอันนี้ปืนเขาใหญ่
เอาเอาของลุงอีกอันหนึ่งไหมลูก
เออ
มีเหรอ หาย
เป็นปืนยิงกำแพงลูก
เอา
เขา
อ่ะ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 
ปืน เออหนักไปอ่าหนักยิง
อ่ะไอ้ เหี้ย
อ่า
ไอ้โย
อีกเที่ยวยิงเที่ยว
ไอ้ไอ้
วันนี้คงจะไม่พลาดเป้า เอาละเขายกปืนขึ้นมาประทับ สายตามุ่งมั่น
โน่นเดี๋ยวทุกนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว มองไปที่เป้าหมาย แล้วเขาจึงตัดสินใจ ยิง
เป๊ะ
มา ไม่ไม่ไม่แล้ว
มันไม่ได้ยิงให้หลานดูที
ลูก ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้
เลยเนี่ยลูก
เสียงมันไม่น่ากลัว
ไอ้มือ
ทำไมหนูยิงงี้ล่ะลูก หนูหนูเก็บนะลูกหนา
เออเก็บไว้
เออ
นี่ดูดูดู
ไอ้
นี่ดูดูดูเขานี่
เอา
ขอยืมปืนหน่อยเดี๋ย
เสียงมันไม่
ไอ้
อะไรนะ
ยืมปืนหน่อยเออยืมมา
เอาไปที่
ปืนล่องหน
ทำไมเราผายไม่มีเลยไง ไม่เห็นเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เออนึกว่าฝุ่น
ปืนปืน มีเท่านั้นแหละ
ไอ้อีเอาอัน เอาอัน
เออเออใช่ลูกเกาสังคังลูก
ปืนมันมันถามว่าเอายัง
ไอ้
เออ
เออเอายัง
ไอ้
สังคังสรนัง
อืออีอู
เออปืนยิงปืนยิง
อ่า
อีอู
สรนังสรนังคาฉามิลูก
อาอี
เขาได้หยิบปืนขึ้นมา เขาเล็งไปที่เป้าหมายเหนี่ยวไก สายตาของเขาจดจ้องมองที่เป้าหมาย หลังจากนั้น เขาก็ยิง
ปี
เอ้ย เพื่อนเอ้ย
หายเปียง
เออโดนปีคุกคาม
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เพื่อนเอ้ย